สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มนะครับ วันนี้นะครับ ผมเริ่มทำข่าวช่วงเย็นนะครับก็คือข่าวลิเวอร์พูลนี่แหละนะครับเดี๋ยวจะพยายามนะครับจัดข่าวนะครับให้กับ แฟนหลายๆทีมนะครับก็วันนี้นะช่วงเช้านี่ก็จัดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เรียบร้อยไปแล้วนะครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้นะครับมาลองฟังของลิเวอร์พูลบ้างนะครับ ลิเวอร์พูลจะเซ็นใครอ่ะ นั่นแหละคือเครื่องหมายคำถามสำคัญเลย ลิเวอร์พูลจะเซ็นใครนะครับมันก็เป็นการตอบที่ยากนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของ เปรชูนะครับกลายเป็นดีลที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีโอกาสซื้อ หรือไม่ เพราะคู่แข่งคืออาร์เซนอล นั่นแหละครับเครื่องหมายคำถาม เรื่องราวของเฟเดริโก บัลเบเด้นะครับตอนนี้มาดริดจะเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้ เขาตกลงกันไปไว้แล้ว บัลเบเด้ปฏิเสธการย้ายออกจากมาดริดจริงหรือเปล่า วันนี้ครับผมพอมีคำตอบนะ แล้วก็เรื่องราวของโรมิโอราเวียนะครับก็ คือถ้าไม่ลดราคา ไม่ซื้อเอาตรงๆนะครับไม่ลดราคาไม่ซื้อเพราะอะไร จริงๆแล้วการประเมินราคาจริงอ่ะนะครับลิเวอร์พูลก็จะมีตัวเลขอยู่ในใจเหมือนกัน แต่ผู้ขายอ่ะใครก็อยากจะขายให้ได้แพงๆนะครับ เดี๋ยวฟังเรื่องราวให้หมดเลยนะครับขออนุญาตเข้ารายการก่อนนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันในค่ำคืนนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับ วันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของเปรชูนะครับตามรายงานจากสื่อนะครับ The Times นะครับรายงานว่า เจอร์เก้นคล็อปนะครับกำลังเผชิญหน้ากับอาร์เซนอลนะครับซึ่งมีความสนใจเปรชูด้วยเช่นกันนะครับ ตามรายงานจากโตโต้สปอร์ต อีกฉบับหนึ่งนะเขาบอกเลยว่าลิเวอร์พูลสัปดาห์นี้นะครับ ได้เสนอราคา30ล้านยูโรหรือ26ล้านปอนด์สำหรับเปรชูแล้ว โตริโน่ปฏิเสธ นะ นั่นเห็นไหมครับมา step เดียวกันเลย ลิเวอร์พูลยื่น30ล้านยูโรแต่เขาต้องการ40ล้านยูโรอีกแล้วนะครับคือถ้าไม่ต่อรองราคานะไม่ใช่ลิเวอร์พูลผม และที่แน่ๆนะครับโตริโน่บอกว่าคุณจะปิดดีลเปรชูได้ ด้วยเงื่อนไขการฉีกสัญญาเท่านั้น ก็คือ40ล้านยูโรหรือประมาณ34ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ นักข่าวดินโจนได้เผยในรายการกิฟมีสปอร์ตนะครับเมื่อ5ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับว่าเปรชูกำลังได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลด้วย ความกังวลของลิเวอร์พูลเมื่ออาร์เซนอลมาเนี่ยนะครับถามว่าลิเวอร์พูลกังวลไหม ไม่ อาร์เซนอลใกล้ปิดดีลทิมเบอร์ใช่ แต่เขาต้องขายนักเตะออกไปด้วย ในขณะที่เปรชูเองนะครับก็สามารถที่จะ เป็นเซนเตอร์แบ็กระยะยาวแทนฟันไดได้เลย แน่นอนครับการที่ลิเวอร์พูลต่อรองราคาถูกต้องคุณซื้อของคุณต้องต่อรองราคามันเป็นหลักการซื้อการขายอยู่แล้วนะครับ ซื้อของไม่ต่อรองราคาไม่ได้ต้องต่อรองราคาแต่นี่คือผู้เล่น ลิเวอร์พูลให้เหตุผลว่า ราคาสมเหตุสมผล แต่ใครก็อยากขายตามเงื่อนไขฉีกสัญญานะครับสรุปแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลจะเสริมเปรชูนะครับเพราะว่ายื่นโดนปฏิเสธเนี่ยแน่นอนครับเขาจะกลับมา ลิเวอร์พูลไม่สนใจอยู่แล้วว่าอาร์เซนอลจะยื่นหรือไม่ยื่น การที่ลิเวอร์พูลมองไปที่เปรชูแน่นอนครับอนาคตของโจเอลมาติปชัดเจนลิเวอร์พูลจะต้องเร่งขายโจเอลมาติปออกไปนะครับและที่แน่ๆนะครับเปรชูอายุของเขาความสมบูรณ์แบบความดุดันใช้ได้รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็น เรื่องราวของนิโคล่าวาสิกนะครับคืออย่างนี้ครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่านิโคล่าวาลาซิสนะครับปีผมอ่านชื่อผิดนะ เป็นนักฟุตบอลทีมชาติโครเอเชียนะครับของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ด อายุ 25 ปีนะครับกองกลางทีมชาติโครเอเชียหมายเลข 13 นะครับล่าสุดนะก็ถูกเสนอชื่อนะครับบวกเงิน 17 ล้านปอนด์ เวสต์แฮมจะเซ็นสัญญาเปรชูด้วยการบวก วาลาซิสนะครับ ทีเนี้ย โตริโน่เนี่ยนะครับเขาบอกว่า เงินสด 17 ล้านปอนด์เนี่ยเขาไม่ต้องการหรอก แต่เขาเนี่ยต้องการที่จะได้เงินสดมากกว่า วาลาซิกเนี่ยเป็นข้อเสนอ ที่เหมือนกับว่าไงอะเป็นหนึ่งในดีลที่น่าตื่นเต้นก็จริงอยู่นะ แต่การที่เปรชูจะย้ายทีมเนี่ย เขาต้องการเงินสดมากกว่า วาลาซิกมีค่าตัวอยู่ 11 ล้านปอนด์ ถ้าจะให้สมเหตุสมผลคุณต้องยื่นอีก 29 ล้านปอนด์สิ อย่างนั้นคุณได้แปรชู 40 ล้านปอนด์แพงกว่าราคาฉีกสัญญาอีก นั่นก็หมายความว่า ดีลของอาวาลาซิกเนี่ยบวกกับ 17 ล้านปอนด์จะโดนปฏิเสธแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาประเมินราคาไว้ที่แค่ 11 ล้านปอนด์วาลาซิกนะ ทีนี้ความทะเยอทะยานนะครับกับการเล่นบอลยุโรปแน่นอนครับ ตัวของ ดีลของแปรชูนะครับเมื่อกี้ผมก็พูดกับลิเวอร์พูลไปแล้วเนาะแต่นี้พูดถึงเวสต์แฮมบวกนักเตะ โอกาสที่ลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมจะเป็นคู่แข่งนะครับต้องแข่งกันที่เงิน การบวกผู้เล่น ดูเหมือนว่าโตริโน่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของเลวี่คูวิลนะครับอันนี้น่าเซ็นคือผมก็เชียร์นะอันนี้ส่วนตัวนะ ลูดี้คูวิลนะครับเป็นกองหลังสารพัดประโยชน์จริงๆและที่แน่ๆนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่า เวลานี้นะครับฮาวิเอเลียตนะครับได้คุยกับคูวิลในเกมทีมชาติ <coughs> คูวิลได้พูดถึงการเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษรุ่น U21 ปีนะครับก็เกมที่ชนะอิสราเอลอ่ะเอเลียตได้คุยนะเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลอยู่แล้ว และคูวิลเนี่ยจะเล่นได้อีกนานเลยแหละนะครับยังเป็นนักเตะ homegrown อีก คูวิลบอกว่า ในการย้ายทีมของเขาเนี่ยมันอยู่ที่สโมสรเชลซีเนี่ย ต้องเข้าใจเลยเขาไม่ต้องการที่จะขายให้ลิเวอร์พูลหรอก แหล่งข่าวจาก FB Left เขา เรื่องสถิติของไอ้คูวิลเนี่ยนะครับยอดเยี่ยมในการครองบอลการจ่ายบอลยอดเยี่ยม แต่ในทางเรื่องของ ทางเทคนิค ระยะยาวเนี่ยเชลซีก็รู้ ว่าเด็กคนนี้เก่งมาก และสโมสรเชลซีเนี่ยก็ไม่อยากจะขาย นักเตะที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลให้กับลิเวอร์พูล เหมือนกับการที่เสริมแกร่งให้คู่แข่งนั่นคือศัพท์เทคนิคแต่มันไม่เกี่ยวนะครับโลกธุรกิจนะมันก็ทำธุรกิจกันได้เหมือนแมนซิตี้กับอาร์เซนอลไง แต่เชลซีไม่ต้องการอย่างนั้นนะครับดังนั้นนะครับการย้ายทีมของเลวี่คูวิลเนี่ย มันก็อยู่ที่เชลซี แต่นักเตะอยากมา ลิเวอร์พูลกล้ายื่นไหม40 ล้านปอนด์รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเฟเดริโกบันเบเด้กันนะครับบันเบเด้นี่ค่าเหนื่อย 181,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้2สโมสร ไปติดต่อเรอัลมาดริดจริงๆไปติดต่อเรอัลมาดริดจริงๆแล้วก็เชลซีก็สนใจนะครับ แต่ทีม2ทีมนี้ติดต่อเรอัลมาดริดก็คือลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ ปรากฏว่า ข้อเสนอถูกตอบปฏิเสธทันที บันเบเด้ไม่ได้มีไว้ขาย และตัวของบันเบเด้ได้ตอบให้กับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ไปแล้วว่า เขาไม่ต้องการย้ายออกจากเรอัลมาดริดในซัมเมอร์นี้ ถึงแม้ว่าเขาจะได้ค่าเหนื่อยในการย้ายทีมมากกว่า 181,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ตาม แต่เรอัลมาดริดไม่ได้วางแผนในการขายเขาออกไปและตัวของเขา เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องหาสโมสรใหม่ ดังนั้นการย้ายทีมของบันเบเด้ จะไม่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลแมนซิตี้และเชลซี เอาตรงๆไม่ได้ย้ายแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของวิกเตอร์อเล็กซานดอฟ วิกเตอร์อเล็กซานดอฟคือใครนะครับเป็น playmaker นะครับ playmaker ตัวเก่งเลยแหละนะครับแล้วก็เล่นกองหลังก็ได้นะครับ ทีเนี้ยนะครับเดี๋ยวนะอเล็กซานดอฟเขาเล่นกองหน้าทีมชาติรัสเซียนี่เดี๋ยวผมไปดูข้อมูลผิดเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาใหม่นะอเล็กซานเดอร์อะไรเนี่ยนะแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาต ดูรายละเอียดข้อมูลนิดนึงนะบางครั้งนะครับมันก็ข้อมูลมันเป็นกองหลังได้ไงอะ เขาเล่นกองหน้าเดี๋ยวขออนุญาตเช็คข้อมูลนิดนึงนะ เอาใหม่นะครับโอเค มาแล้วนะครับ <coughs> โอ้ วิกเตอร์อเล็กซานดอฟนะครับอายุปัจจุบันนี้นะครับอายุเล่นอยู่เดี๋ยวนะอายุ21ปี สูง190เซนติเมตร6ฟุต3กองหน้าทีมชาติรัสเซียนะครับทีมชาติรัสเซียนะแล้วที่แน่ๆนะครับ เล่นกองอันนี้เขาก็บอกว่าเป็นกองทำไมเขาบอกเป็นกองหน้ากองหลังอันเนี้ยอ่ะโอเคผมมาตามเนื้อข่าวก่อนนะเขาบอกงี้ครับว่ากองหน้าทีมชาติรัสเซียคนนี้นะ วิกเตอร์อเล็กซานดอฟเนี่ย เขาเป็นแฟนลิเวอร์พูล ความฝันในการไปเล่นพรีเมียร์ลีกอ่ะแน่นอนเขามีฮีโร่เป็นโมซาลาห์เฟอร์มิโนมาเน่แล้วก็ฟันได วิกเตอร์อเล็กซานดอฟ เป็นหนึ่งในกองหน้านะครับที่มีพรสวรรค์มาก และที่แน่ๆนะครับ ในสื่อเขาบอกว่าอเล็กซานดอฟนี่จริงๆเขาเล่นกองหลัง แต่ในข่าวไม่เขียนกองหน้าให้ผมอะผมขออนุญาตเอาข้อมูลตามอะไรนะวิกิพีเดียนะครับวิกิพีเดียแล้วกันนะ เอาตามวิกิพีเดียละผมไม่รู้ละข่าวอาจจะเขียนผิดเพราะว่าข้อมูลในวิกิพีเดียเนี่ยไม่ผิดหรอก อ่ะ โอเคนะครับสูง190เซนติเมตร6ฟุต3เนี่ยแน่นอนครับ เขาสามารถมาเล่นกองหลังให้ลิเวอร์พูลในอนาคตได้แถมเป็นแฟนตัวยงลิเวอร์พูลอีก ทีนี้นักเตะรัสเซียนะครับที่จะมาเล่น ในยุโรปอ่ะ มันก็มีเรื่องของการแบนอยู่เนาะแต่ที่แน่ๆนะครับลองฟังดูนะ ความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับอเล็กซานดอฟ มันอยู่ใน ขั้นกลางไม่ใช่ขั้นสูงนะขั้นกลาง การย้ายมาเล่นในยุโรปตะวันตกอเล็กซานดอฟกล่าวว่า คือมันดีกว่าลัตเวียคือเขาเล่นในลีกระดับลัตเวีย นะครับและที่แน่ๆนะครับการไปเล่นในเบลเยียมฮอลแลนด์เนี่ย ก็ยังสู้พรีเมียร์ลีก ไม่ได้ และเขาเนี่ยยอมรับเลยว่าเขาน้ำตาไหลเลยครับที่ลิเวอร์พูลนะครับ เขาคือจริงๆอ่ะเมื่อก่อนเนี้ย ตอนที่เป็นเด็กดูลิเวอร์พูลเล่นนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าไงมีแรงบันดาลใจ นะครับมีแรงบันดาลใจ แน่นอนครับ ถ้ามีโอกาส เขาไม่ได้บอกว่าจะย้ายนะถ้ามีโอกาสอเล็กซานดรอฟก็ขอเลือกเล่นให้ลิเวอร์พูลนะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะข้อมูลใน วิกิพีเดียเนี่ย เขาบอกเลยว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับไม่ใช่กองหน้านะข่าวที่เขียนเป็นกองหน้าผมก็งงไงแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเชชานนะครับเชชานนี่เป็นข่าวกับเซาท์แฮมป์ตันที่แมนเป็นคือตรงนะเชชานเนี่ยลิเวอร์พูลเคยสนใจดาวเตะกองกลางทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ คือลิเวอร์พูลเคยสนใจแต่วันนี้นะครับแมนซิตี้ขายเขานะครับในราคา9ล้านปอนด์ให้กับเซาท์แฮมป์ตันไปแล้วนะครับคือการทำธุรกิจนะแมนซิตี้ฉลาดถ้าเด็กคนไหนก็ตามที่ขายออกไปเขาจะใส่สัญญาซื้อกลับได้เสมอนะครับวันนี้นะครับเจสันวิลค็อกนะครับผู้อำนวยการคนใหม่ของเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็ซื้อนักเตะเซาท์แฮมป์ตัน ซื้อนักเตะของแมนซิตี้นี่แหละนะครับเอามาพัฒนาทีมแน่นอนครับเชชานเนี่ยนะครับก็จะเป็นนักเตะระดับแบบเดียวกับโรมิโอลาเวีย ซึ่งน่าทึ่งมากวันนี้ลิเวอร์พูลก็ยังสนใจลาเวียเลยบอกอะไรเรา บอกว่า academy ของแมนซิตี้เนี่ยสุดยอด นักข่าวอย่างซาชาเทโวเรรีนะครับนักข่าวชาวเบลเยียมยังบอกเลยว่า ลิเวอร์พูลโฟกัสไปที่ลาเวียจริงๆแต่ในเดียแอตแลนติกเขาบอกไว้ว่า ข้อตกลงนี้50ล้านปอนด์ไม่ลิเวอร์พูลจะไม่เซ็น ยกเว้นราคาที่เหมาะสม ดังนั้นนะครับการที่เซาท์แฮมป์ตันเซ็นสัญญากับเชชานไปเนี่ยแน่นอนคือเป็นตัวแทนหลักประกันของลาเวียซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับเขาต้องย้ายออก รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของโรมิโอลาเวียนะครับข่าวนี้นะครับล่าสุดนะครับสโมสรที่มีความเคลื่อนไหวในดีลของลาเวียมากที่สุดก็คือสโมสรนิวคาสเซิลนะครับสโมสรนิวคาสเซิลนะครับไม่มีปัญหาเรื่องเงินนะครับเพียงแต่ว่านิวคาสเซิลจะจ่ายวันไหนเพราะ1นิวคาสเซิลเซ็นโตโนลี่มาเนี่ยนักนิวคาสเซิลต้องขายผู้เล่นหลักๆออกไปบ้าง เพราะมันก็เสียต่อกฎ Financial เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะครับจริงๆจะขายในราคา 40-50 ล้านปอนด์อยู่แล้วลาเวียแต่ลิเวอร์พูลมองว่าแพง นั่นก็หมายความว่าโอกาสที่ นิวคาสเซิลจะปิดดีลลาเวียหรือจะเป็นลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลก็ตามแต่ สุดท้ายแล้วนะครับลาเวียจะย้ายทีม แต่มันอยู่ที่ความยืดหยุ่นของราคานะครับมีโอกาสไหมลิเวอร์พูลมีโอกาสแต่มาราคาต้องยืดหยุ่นรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคีเลียน เอ็มบัปเป้นะครับเมื่อวานนี้ก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลว่าลิเวอร์พูลจะยื่น170ล้านปอนด์ไปเอาเงินที่ไหนไม่มีนะครับวันนี้นะครับนักข่าวที่ชื่อว่าเอดู อากูรีนะครับเขาบอกว่าเขาพูดในรายงานในเอลชินกูโต้นะ ลิเวอร์พูลสนใจเอ็มบัปเป้อยู่แล้ว แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีเงินระดับ 170.96 ล้านปอนด์หรอก และมันเป็นเงินที่ ปารีสตกลงกับเรอัลมาดริดไว้200ล้านยูโร มันเป็นเงินที่ปารีสจะขายเอ็มบัปเป้ให้กับเรอัลมาดริดซึ่งตกลงกันไว้แล้ว แต่ข้อเสนอลิเวอร์พูล200ล้านยูโรเนี่ยไม่มีจริงหรอกนะครับมันจะไปมีได้ยังไงอ่ะทำสนามก็300ล้านยูโร300ล้านปอนด์ไปแล้วนะครับคือลิเวอร์พูลเนี่ยไปติดทางโครงสร้างพื้นฐานนะครับต้องใช้เวลานะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลจะไม่ได้เอ็มบัปเป้หรอก ถ้าลิเวอร์พูลจ่ายได้200ล้านยูโรอ่ะเขาได้เลย แต่การที่เอ็มบัปเป้ไปตกลงกับเรอัลมาดริดแล้วนะครับคือเขาตกลงกับเปเรสไปแล้ว เอาตรงๆ เขาจะไปฟรีไงมาดริดอ่ะแต่เผอิญเนี่ยปารีสรู้เรื่องนี้ก่อน เขาก็เลยจะ <coughs> หักคอไก่อ่ะ มีทีมเดียวในโลกที่จ่าย200ล้านยูโรได้ก็คือเรอัลมาดริด 170.96 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลไม่เงินจ่ายนะครับแล้วก็ไม่ซื้อด้วยนะ ผมก็ไม่ให้ซื้อหรอกแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโรเบโต เฟอร์มิโนกันนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นบทความของหลุยส์กาเซียผมบอกไว้ก่อนเลยหลุยส์กาเซียอดีตผู้เล่นลิเวอร์พูลเขาบอกว่า มันเป็นเรื่องที่แย่นะ ที่เราเคยเห็น3ประสานแนวรุก <coughs> วันนี้เหลือแค่โมคนเดียว และแน่นอนครับการที่เฟอร์มิโนไปตะวันออกกลางเนี่ยนะครับไปเล่นให้กับสโมสรอันฮีรันเนี่ย ไออันฮิติฮัตใช่ไหม แน่นอน ลิเวอร์พูลต้องปั้นนักเตะที่มีพรสวรรค์เหมือนเฟอร์มิโนตอนที่เขากำลังเป็นสามประสานแนวรุก แต่ถ้าคุณคิดถึงผู้เล่นจอมสร้างสรรค์เกมตอนนี้ไม่ใช่เฟอร์มิโนแล้ว แต่เขาคือแม็กอลิสเตอร์และโซบอสไลน์ ซึ่งโดยเฉพาะโซบอสไลน์นะ <coughs> ขอไปนะครับ จะมีอะไรที่พิเศษกว่าแม็กอลิสเตอร์เป็นกองกลางที่เป็นมันสมอง เฟอร์มิโนเนี่ยเป็นตัวหลักที่สำคัญสมัยสามประสานแนวรุกมีมนต์ขลังในสายตาของคู่แข่งมาก จังหวะการจ่ายบอลอุ้มบอลเหมือนพ่ออุ้มลูก พรสวรรค์ที่คู่แข่งประเมินว่าไม่มีอะไรแต่มี แน่นอนครับลิเวอร์พูลต้องหากองหน้าสไตล์นี้เพิ่มเพื่อเสริม พลังให้กับ โซบอสไลน์แล้วก็ตัวของแม็กอลิสเตอร์อีกที คือเฟอร์มิโน่เนี่ยนะพรสวรรค์นะเทคนิคระดับสูงอะนะครับเทคนิคระดับสูงคืออะไร คล็อปเคยพูดคำนิยามนี้ไปแล้วคือพอไปทำอะไรอะทำได้ทันที เขาถึงบอกไงว่าเฟอร์มิโนเป็นระดับโลกทุกวันแบบฝึกยากแค่ไหนเฟอร์มิโนทำครั้งแรกได้เลยนะครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่หลุยส์กาเซียบอกไว้ลิเวอร์พูลต้องประเมินหากองหน้าเทคนิคสูง ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโจเอลมาติปนะครับล่าสุดตอนนี้นะครับแบ็กซ้ายแบ็ก ไม่ใช่แบ็กซ้ายเซนเตอร์แบ็กที่เล่นเท้าซ้ายเนี่ยลิเวอร์พูลจำเป็นนะแต่ตอนนี้นะ การจัดการกับโจเอลมาติปในการขายเขาออกไปเนี่ยสำคัญกว่า เพราะว่าโจเอลมาติปรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แล้ววันนี้นะ ตัวของโจเอลมาติปเนี่ยต้องเซ็นสัญญากับคือลิเวอร์พูลต้องเปลี่ยนมาติปออกไป ความจริงแล้วนะครับการขายมาติปอาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่ดีเพราะลิเวอร์พูลจะต้องใช้เงินในการเซ็นสัญญากับกองหลังคนใหม่ที่แพงกว่ามาติป ปัจจุบันนี้ที่อายุเยอะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับทฤษฎีนี้นะมาติปวัย31 ปีนะครับก็ควรย้ายออกจากลิเวอร์พูลแต่ไม่ควรย้ายออกไปแบบฟรีๆและการที่มาติปย้ายจะต้องได้เล่นตัวจริง มันก็มีทีมที่สนใจแหละแต่ว่าลิเวอร์พูลจะต้องเปิดรับข้อเสนอแล้วก็ต้องหาตัวแทนของมาติปให้ได้ด้วยรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดี๋ยวครับไล่ไปนะมีเรื่องราวของออเรนซูอาเมนี่นะครับล่าสุดนะครับก็เป็นชื่อของอาร์เซนอลอีกละ คือครับ ซูอาเมนี่กับอาร์เซนอลถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ทุกอย่างเพราะอาร์เซนอลจ่ายได้ อาร์เซนอลจะยื่นข้อเสนอ 74.4 ล้านปอนด์ จริงๆนะ ตัวของไอซูอาเมนี่จริงๆเขาประเมินได้ไว้แค่70ล้านปอนด์แค่นั้นแหละ แต่อาร์เซนอลจะยื่น 77.4 ทำไมยื่นอย่างนั้น เพราะเขาให้ความสำคัญว่าซูอาเมนี่นะแหล่งข่าวจากดิเฟนซ่าเซ็นทรัล อาร์เซนอลเต็มใจจ่าย90ล้านยูโรอ่ะ90ล้านยูโรหรือประมาณ 77.4 ล้านปอนด์จริงๆ ก็จะจ่ายราคานี้ซึ่งเป็นราคาที่ <coughs> ลิเวอร์พูลจ่ายไม่ได้ ต้องทำใจ ที่จ่ายไม่ได้เพราะ ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับลิเวอร์พูลใช้เงิน มีเงินน้อยตรงๆนะ นั่นก็หมายความว่าซูอาเมนี่ยังมีโอกาสที่จะไปอยู่กับอาร์เซนอลมากกว่าลิเวอร์พูลตามหลักการเงื่อนไขกลไกของเงินนะครับเพราะเขาจ่ายได้ลิเวอร์พูลจ่ายไม่ได้ เขาก็มีโอกาสไปอยู่กับอาร์เซนอลแค่นั้นเองนะครับก็เอามาแจ้งเรื่องราวของออเรนซูอาเมนี่ให้กับแฟนลิเวอร์พูลทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเฟเดริโก เครียซ่ากันนะครับล่าสุดนะครับวันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้สิมา19ชั่วโมงนะครับก็เคียซ่าเอเย่นของเคียซ่าเดินทางมาที่อังกฤษนะครับแล้วก็จะพบกับสโมสรลิเวอร์พูลเชลซีและนิวคาสเซิล3สโมสร เคียซ่านะครับเป็นข่าวกับ3สโมสรนี้หนักมากนะรายงานจากเดอะมิเรอร์รายงานว่า มัสเซียเมเรโนอาริกี้นะครับโค้ชของยูเวนตุสจะขายเคียซ่า34ล้านปอนด์เท่านั้น นั่นไม่ใช่อุปสรรคกับการย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลแต่อุปสรรคจริงๆคืออาการบาดเจ็บ บอกไว้ก่อนเลยที่ครอปเงียบๆในอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเคียซ่าจำเป็นต้องมาลิเวอร์พูลไหมเพราะเขามีค่าเหนื่อยอยู่ 82,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถ้าเซ็นได้นี่คือนักเตะที่ครอปโปรดปรานแต่ในทางหลักการอาการบาดเจ็บ เจ็บเยอะ นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าตอนนี้นะสัปดาห์นี้ที่เดินทางมาเนี่ยเอเย่นของเฟเดริโก เคลียซ่า จะคุยอะไรรอดูกันนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของมิกกี้ฟันเดอเวนนะครับล่าสุดนะครับสเปอร์เนี่ยจะยื่นข้อเสนอที่ต่ำกว่า30ล้านปอนด์ผมบอกไว้เลยนะ คือตอนนี้นะครับฟันเดอเวนเนี่ยก็ได้คุยกับอังเก้ไปแล้วนะครับปอสเจคกูนะเขาคุยไปแล้วว่าการย้ายทีมของฟันเดอเวนนะครับจะใช้ประมาณ26ล้านปอนด์เท่านั้นเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมชาติฮอลแลนด์รุ่น U21 ปีนี้นะ ทีนี้ ลิเวอร์พูลจะยังไงต่อนะครับลิเวอร์พูลมีความต้องการฟันเดอเวนไหม พอกีฬาต้องการไง แต่ครอปกำลังจะไปยื่นเปรชูนะครับ26ล้านปอนด์โดนปฏิเสธละเขาต้องการอีก10ล้านยูโร รอดูกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปนะครับโดนปฏิเสธเงิน30ล้านยูโรในการเซ็นสัญญากับแปรชูเดี๋ยวลิเวอร์พูลจะมาใหม่มาฉีกสัญญาแปรชูที่40ล้านยูโรหรือประมาณ34ล้านปอนด์อีกทีนะครับอีก10ล้านยูโรแค่นั้นเองนะครับลิเวอร์พูลกังวลไหมอาร์เซนอลเป็นคู่แข่งลิเวอร์พูลนะ และก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเขาก็เสนอผู้เล่น1คนบวกเงินนะครับอีก17ล้านปอนด์ซึ่งถูกปฏิเสธเหมือนกันเพราะว่าโตริโนต้องการเงินสดนะครับส่วนเรื่องราวของรูดี้คูวิลนะครับเขาได้คุยกับฮาวิเอเลียตแล้วนะครับว่าเขาต้องการมาลิเวอร์พูลจริงๆแต่เชลซีจะ ไม่ขายคูวิลให้กับลิเวอร์พูลเพราะเหมือนกับเสริมความแข็งแกร่งให้คู่ต่อสู้เหตุผลนะแต่มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะไม่เกี่ยวหรอก ส่วนเฟเดริโก บัลเบเด้นะครับได้ปฏิเสธการย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้แล้วนะครับรวมถึงเชลซีด้วยนะครับส่วนวิกเตอร์อเล็กซานดรอฟเซนเตอร์แบ็กนะที่ผมพูดกองหน้านี่ไม่ใช่นะเซนเตอร์แบ็กรายนี้นะครับก็อยากมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลในฐานะแฟนลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็เรื่องราวของโรมิโอลาเวียนะครับลิเวอร์พูลบอกแล้วนะถ้าซาแธมป์ตันยังต้องถ้าเกิดลดราคาลงอ่ะไม่ถึง40ล้านปอนด์อ่ะ โอเค เขาจะซื้อนะครับเขาจะซื้อนะลิเวอร์พูลนะจะซื้อนะต้องไม่ถึง40ล้านปอนด์ แต่ตอนนี้อาร์เซนอลนิวคาสเซิลเขาซื้อได้สบายนะครับก็เราทำโครงสร้างพื้นฐานเนาะต้องเข้าใจนะครับส่วนโรมิโอลาเวียเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับเอ็มบัปเป้ก็ไม่มีภูมิตัง200ล้านยูโรนะทำสนามอยู่ทำสนาม ทำอัฒจันทร์อยู่ส่วนลิเวอร์พูลต้องหากองหน้าแบบอะไรอ่ะเขาเรียกว่ากองหน้าเทคนิคสูง เหมือนเฟอร์มิโน มาติบคนย้ายนะครับคนย้ายแล้วก็อาร์เซนอลจะได้ออเรนโซอาร์เมนี่90ล้านยูโรแน่นอนเพราะว่าถ้ายื่นราคานี้คือได้นะครับลิเวอร์พูลก็จะยื่นน้อยมาก แล้วก็เรื่องราวของเฟเดริโก บัลเบเด้นะครับ เอเย่นเขาเดินทางมาที่อังกฤษแล้วนะครับสัปดาห์นี้จะคุยกับ3ทีมคุยกับลิเวอร์พูลก่อนและตามด้วยเชลซีและนิวคาสเซิลนะครับส่วนมิกกี้ฟันเดเวนนะครับก็ถ้าเกิดสเปอร์ยื่น26ล้านปอนด์ถึง30ล้านปอนด์ดิวปิด รอดูกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ